สืบเนื่องมาจากวันก่อนลงรูปขนมชิฟฟ่อนไว้ในเพจก็มีเพื่อนๆขอสูตรเข้ามากันเยอะเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ค่ะเราก็จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน 3 ฟองนะคะ แยกเอาไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันก่อนค่ะนำไข่แดงมาผสมกับนมสดรสจืดจำนวน 40 กรัม ตามด้วยน้ำมันรำข้าว 35 กรัม ตามต่อด้วยน้ำตาลทราย 10 กรัม ส่วนตัวก็จะชั่งมาทีเดียวเลยนะคะ ทั้งหมด 60 กรัม แล้วก็แบ่งมาเทใส่ไข่แดงสักเล็กน้อยนะคะ ที่เหลือเราก็จะนำไปตีกับไข่ขาวกันค่ะ ต่อมาก็เป็นเกลือป่นเศษ1/4ช้อนชานะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลาอีกครึ่งช้อนชาค่ะ เราก็จะคนในส่วนของของเหลวให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะร่อนตัวแป้งเค้กแล้วก็ผงฟูตามลงไปค่ะ ใช้แป้งเค้ก 60 กรัม แล้วก็ผงฟูอีกครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้แนะนำว่าอย่าคนผสมนานจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวตัวแป้งของเราจะเกิดกลูเตนแล้วเนื้อเค้กที่ได้เขาจะเหนียวนะคะ คนแค่พอเข้ากันพอค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเรามาทำในส่วนของเมอแรงกันค่ะ ใช้ไข่ขาวจำนวน 3 ฟองที่เราแยกไว้นะคะนำมาผสมกับน้ำมะนาว 1 ช้อนชา ต่อมาเดี๋ยวเราจะตีไข่ให้ขึ้นฟูกันค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้ hand mixer รุ่นนี้นะคะ ก็ตีด้วยความเร็วต่ำสุดให้ไข่ขาวของเราขึ้นฟูก่อนสักเล็กน้อยนะคะ พอได้ประมาณนี้เราก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แบ่งเทสัก 3 รอบนะคะ เสร็จแล้วก็ปรับ speed ให้แรงขึ้นนะคะ สำหรับเครื่องนี้ส่วนตัวก็จะใช้แค่เบอร์ 2 ก็พอนะคะ ก็ตีจนไข่ขาวของเราขึ้นฟองเนียนแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ทยอยใส่น้ำตาลจนหมดค่ะ เมื่อเมอแรงของเราได้ที่เขาก็จะเป็นริ้วแล้วก็ขึ้นเงาแบบนี้นะคะ หรือให้เพื่อนๆสังเกตโดยการหยุดเครื่องแล้วก็ยกหัวตะกร้อขึ้นมาค่ะ ถ้าเป็นยอดอ่อนแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะยอดที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำสุดเพื่อตัดฟองอากาศอีกสัก 30 วินาทีค่ะ เสร็จแล้วก็นำเมอแรงไปผสมกับส่วนแรกที่เราวางพักไว้ได้เลยค่ะ โดยเราจะแบ่งผสมสัก 3 รอบนะคะ ก็ใช้ตะกร้อมือหรือว่าพายก็ได้นะคะ ค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้ทำด้วยความเบามือนะคะ เดี๋ยวเมอแรงของเราจะยุบนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใช้พายในการตะล่อมนะคะ จะได้ปาดก้นอ่างได้ทั่วถึงนะคะ ส่วนผสมของเราจะได้เข้ากันดีๆค่ะ นี่นะคะ พอสีเสมอกันแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ก็นำมาเทใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์ขนาด 6 นิ้ว แล้วก็รองด้วยแผ่นรองอบค่ะ สำหรับตัวพิมพ์เราไม่จำเป็นต้องทาน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้แหลมวนๆให้รอบนะคะ เพื่อไล่เอาฟองอากาศใหญ่ๆออก จากนี้ก็กระแทกถาดอีกสัก 3-4 รอบ แล้วก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ก็อบที่ไฟ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 35-40 นาทีค่ะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ และก่อนผสมขนมทุกครั้งแนะนำให้เพื่อนๆเปิดเตาอบวอร์มเครื่องไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเมนูชิฟฟ่อนเขาจะรออบได้ไม่นานนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็เข้าอบทันทีค่ะ นี่ค่ะขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็นำออกจากเตาแล้วก็รีบกระแทกถาดทันทีสัก 2-3 ครั้งค่ะ เพื่อเป็นการปรับโครงสร้างนะคะ ตัวขนมของเราจะได้ไม่ยุบค่ะ เสร็จแล้วก็นำขนมคว่ำหน้าพักไว้แบบนี้ประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เมื่อขนมเริ่มเย็นตัวลงก็นำออกจากถาดได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ และทริคการตัดขนมให้เนียนนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเอามีดไปลนไฟก่อนสัก 10 วินาทีนะคะ ขนมของเราก็จะถูกตัดออกมาเส้นคมแล้วก็ไม่เป็นขุยเลยค่ะ นี่นะคะ ชิฟฟ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยเป็นอันพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความฟูนุ่มนะคะ นี่ค่ะ นุ่มเด้งมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ